จะขอกราบดินส่งรักขึ้นไปสู่ดาว ส่งข่าวให้รู้ลูกเป็นอย่างไร ลูกคนเดิมคนนี้เป็นคนดีอย่างที่แม่ตั้งใจ แม่จงหลับสบายอยู่เคียงข้าง ฉัน ตั้งแต่วันที่แม่จากไป หัวใจไม่เคยลืมเลือน คำสอนที่แม่เตือนดังก้องอยู่ในใจ ลูกเอ๋ยฉันเป็นเด็กดี มันเรียนให้มี วิชา เจ้าจะได้เติบโตขึ้นมา ชีวิตจะดีเจ้างาม ลูกรู้แม่อยู่บนฟ้าแล้วคอยมองลงมาใช่ไหม ลูกรับสัมผัสอุ่นไอ ของแม่อยู่ ลูกซื้อเมื่อไหรวันนี้ไม่มีใครให้กราบก็รู้ เพราะแม่อยู่ อยู่เป็นดาวบนฟ้าไกล จะขอกราบดินส่งรักขึ้นไปสู่ดาว ส่งข่าวให้รู้ลูกเป็นอย่างไร ลูกคนเดิมคนนี้เป็นคนดี อย่างที่แม่ ตั้งใจ แม่จงหลับสบายอยู่เคียงข้างฉัน ไม่ได้เคยน้อยเนื้อต่ำใจ ที่ฉันไม่มีแม่กอดแม่อยู่ในนี้ในใจตลอด ฉันรู้สึกเรื่อยมา หากว่ามีพ่ออยู่จริง เกิดอีกทีกี่ปีข้างหน้า ขอให้เป็นลูกแม่ ลูกรู้แม่อยู่บนฟ้าแล้วคอยมองลงมาใช่ไหม ลูกรับสัมผัสอุ่นไอของแม่อยู่ ลูกซื้อเมื่อไหรวันนี้ไม่มีใครกราบก็รู้ เพราะแม่อยู่อยู่เป็นดาวบนฟ้าไกล จะขอกราบดินส่งรักขึ้นไปสู่ดาวส่งข่าวให้รู้ลูกเป็นอย่างไร ลูกคนเดิมคนนี้เป็นคนดีอย่างที่แม่ ตั้งใจ แม่จงหลับสบายอยู่เคียงข้างเธอ
ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห ขออนุญาตค่ะ เป็นยังไงคะพี่โบ๊ทรู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อกี้
ตื่นเต้นไหม
มาก
หายตื่นเต้นยัง
แล้วคิดว่าที่เมื่อกี้ทำมาเป็นยังไงบ้างคะตามที่เราตั้งใจไหม
ไม่ครับ
โอ้ โห
โอ้ยดี
เป็นยังไงคะ
กรี๊ดไหมกรี๊ดสักหนึ่งทีไหมจะได้หายตื่นเต้น
<laughs>
โอเค
นี่ขนาดแค่คนแรกนะคะ ยังรู้สึกขนลุกขนาดนี้ มีอะไรจะแบบบอกทางทางนี้ไหมคะ ทางผู้ชมไหมคะ
ผมตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆนะโอเคผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะ เอฟ บี ทุกท่านนะฮะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาเชียร์นะครับ วันนี้นะครับและขอบคุณ ทุกทุกท่านจริงๆ ผมไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
ตื่นเต้นตื้นตันใช่ไหมคะพี่โบ๊ท
อ่ะ และ อยากฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการหรือยัง
ครับ
ขอฟังเสียงความคิดเห็นสักนิดหนึ่งคุณช่อระดาครับ เป็นยังไงบ้างเมื่อเมื่อสักครู่นี้
เอ่อ จริงๆดีมากเลยนะคะรู้สึกว่าขึ้นมาเนี่ยอาจจะตื่นเต้นมากจริงๆจนกระทั่งแบบว่าอาจจะลืมหายใจได้เลยนะใช่ไหมคะ อ๋อแบบว่าแบบเหมือนแบบว่าตื่นเต้นมากพอเสร็จแล้วก็เลยมีนิดหน่อยที่จะเป็นโทนเสียงที่ อาจจะมีเพี้ยนบ้างเล็กน้อยตอนช่วงแรกแต่ต่อไปก็ควบคุมได้นะคะซึ่งดีมากค่ะ อ่า น่าจะ เอ่อจริงๆเป็นคนที่เสียงสูงเก๋มากนะแบบว่าสูงได้อีกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพวกตัวอักขระอะไรเงี้ยบางทีอาจจะต้องแบบว่าปรับรูปปากให้เข้ากับคำมากขึ้นก็จะแบบทำให้เพราะขึ้นค่ะค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ และ ขอสามคำเด็ดๆเลย จากพี่ตุ๋ยฮะ
สามคำพี่ก็นั่งคิดอยู่ตลอดว่าพี่จะใช้คำไหน <laughs> จำกัดความคิดเห็นพอสมควรเอาละครับโอเคก็เข้าใจนะว่า
ได้เต็มที่เลยครับ ได้เต็มที่เลย
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับก็อันนี้พูดเยอะเกินสามคำแล้วนะ ก็ ใช้คำว่าไม่น่าเชื่อ สามคำหรือมัน คือมันมีต่อท้ายอ่ะท่านคณะกรรมการได้บอกไปแล้วนะนะแค่นี้เนาะสามคำ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าค่ะอ่า นะคะ
ขอบคุณครับ